สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าของชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคมนะคะเอาไว้ดูกันเป็นแนวทางนำบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ได้รับชมกันไปเนี่ยไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงๆของเรานะคะ สำหรับชาวราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้วนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ขอดู <coughs> ขออภัยค่ะ ดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าน่าจะอาจจะเพิ่งมีความขัดแย้งกันไปเนาะ ความวุ่นวายหรือปัญหาระหว่างคุณกับแฟนคุณนะคะ ก็ยังคงอยู่นะ อาจจะเป็นช่วงที่ รอการติดต่อกลับ <coughs> รอการติดต่อกลับ แล้วก็รอว่าจะได้คุยกันไหม จะเคลียร์กันเมื่อไหร่นะคะ ถ้าพูดถึงว่าอ่ะความสัมพันธ์ตอนนี้ยังมั่นคงดีอยู่ไหม แม่หมอรู้สึกว่ามันก็ยังมั่นคงดีอยู่นะ แต่ว่าใครบางคนเริ่มคิดแล้ว เอ ฉันจะทนได้อีกนานไหมนะคะ ตอนนี้ มีความพยายามในการอดทน พยายามจะยอมรับซึ่งกันและกัน พยายามจะยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น คนที่สร้างปัญหานะคะ ก็ยังดูนิ่งๆ ยังดูดูไม่ออกนะ <coughs> แม่หมอมองว่าชาวราศีตุลคุณก็คุณก็ดูไม่ออกว่าเดาใจแฟนคุณไม่ได้อะ ว่าเขาจะเอายังไง เขาจะเลือกเรา หรือว่าเขาจะเลือกมือที่สามนะคะ เพราะในสถานการณ์รักสามเศร้ายังไงมันก็ต้องมีการเลือก นะคะ ตราบใดที่คนกลางยังอยู่เฉยๆ คนกลางยังยังใช้ชีวิตปกติ ยังคนกลางยังคิดว่าตัวเองดูแลได้ ตัวเองยังคุมได้ คือคือเรียกได้ว่าคิดว่าตัวเองเอาอยู่อะนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือตัวเรา เราก็ต้องไม่สบายใจอยู่แล้วนะ แต่เหมือนกับว่าก็พยายามอดทนนะคะ พยายามจะอดทน อาจจะรอจนกว่าวันใดวันหนึ่งที่รู้สึกว่าอ่ะไม่ไหวแล้วนะคะ ความเป็นคนอดทนของเรานะคะ ไม่ไหวแล้วก็อาจจะคิดอย่างอื่นเนาะ <coughs> แต่ตอนนี้ยังวุ่นวาย ยังมองทางออกหรือเอ่อยังมองไม่เห็นทางออก แล้วก็ยังมองอนาคตไม่ไม่ชัดเจน ยังคาดเดาไม่ได้นะคะ มาดูในส่วนของชาวราศีตุลอ่ะมาสาม <coughs> ขออภัยค่ะ มาสามใบเลย ชาวราศีตุลนะคะ จะว่าไปอ่ะเจ็บนะคะ ยังเจ็บ ยังรู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อคือทั้งเจ็บทั้งเหนื่อยนะ ในขณะเดียวกันแม่หมอมองว่าเออชาวราศีตุลตอนนี้คุณอยู่กับตัวเองก็จริงอยู่ แต่ว่ามันเป็นการอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะชาร์จแบต เพื่อที่จะเขาเรียกว่าเอ่อ รอพลัง <laughs> รอให้พลังมันแบบว่ากลับคืนมา แล้วฉันจะไปแน่ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เตรียมตัวไป เตรียมตัวออกจากตรงนี้ เตรียมตัวเพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แต่ตอนนี้แค่เตรียมตัวนะ เพราะว่าเรายังต้องการเวลาอีกสักหน่อย มันก็ต้องวางแผน มันก็ต้องประเมินใช่ไหมคะ นะ อาจจะ Strength นะคะ เช่นเดียวกันกับไพ่ในความสัมพันธ์ Strength บ่งบอกถึงความเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งจากภายในเลย มีความเข้มแข็ง มีความเป็นนักสู้ มีความเป็นคนที่อดทนสูงมากนะคะ คุณอาจจะอดทนจนกว่าที่จะได้พูดได้คุย อดทนจนกว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ <coughs> ตัวเองไม่ไหว แล้วก็ รอจนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะบอกว่า เธอ ฉันขอเลือกคนนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะต้องต้องถึงที่สุดเลย แต่ถ้าวันนั้นไม่มา ถ้าคนกลางนะคะ ถ้าแฟนคุณเขายังไม่เลือก ไม่ตัดสินใจ ไม่อะไรทั้งนั้นน่ะ คุณก็คงจะไปของคุณเองนะคะ เมื่อ เมื่อคุณพร้อม เมื่อคุณสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ดึงเอาความเข้มแข็ง ความเด็ดขาดของเราออกมาได้แบบว่าชาร์จพลังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไปแน่นะคะ ตอนนี้รอก่อนนะคะ ยังไม่ร้อยนะ อาจจะเพิ่งชาร์จเนาะ อ่ะ มาดูในส่วนของแฟนคุณ แฟนชาวราศีตุล <coughs> ขออภัยค่ะ เอ่อ แฟนคุณก็วุ่นวายใจพอสมควรนะคะ ความรู้สึกดีอ่ะมีอยู่แล้ว เอ่อ ตัวคุณเองนะ ต่างฝ่ายต่างมี The Sun แต่แม่หมอมองว่า The Sun ของทั้งสองคนเนี่ยแตกต่างกันไป ของคุณมองถึงว่าคุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการให้เคลียร์ คุณต้องการให้เขาบอกมาให้ชัดเจนว่าจะเอาอะไร จะเลือกใคร จะทำยังไง แล้วคุณเตรียมพร้อมจะก้าวต่อไปข้างหน้าเนาะ มันมี The Fool ด้วย คุณไม่กลัวที่จะเป็นโสด คุณไม่กลัวที่จะก้าวต่อไป ส่วนตัวเขาเองนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาก็มีความพยายาม <coughs> เขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจน อยากให้ทุกอย่างมัน มันลงเอยด้วยดีนะคะ ดังนั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายใจ แต่อยากจะบอกว่าเขาลังเลใจมากเลยนะคะ ลังเลใจว่าจะทำยังไง จะเลือกใครดีนะ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณ ก็ยังรู้สึกดีอยู่นะ อยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มัน มันสามารถที่จะก้าวต่อไปได้นะคะ แต่สำคัญคือกับมือที่สาม เขาก็รู้สึกดีเช่นเดียวกัน <coughs> เรียกได้ว่าสูสีเลยทีเดียวค่ะ นะ ทีนี้ต้องมาวัดใจกันแล้วล่ะนะ ว่า ว่าจะ ว่าเขาจะเลือกใคร แต่ว่าแม่หมอมองไม่เห็นความกระตือรือร้นมากเท่าไหร่ มองเห็นความวุ่นวายใจ ความพยายามจะเลือก ความพยายามจะแก้ไขปัญหา แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเหมือนกับว่าคนคนนี้เขายังไม่มีคำตอบ อาจจะเป็นด้วยเขายังวุ่นวายเรื่องอื่นนะคะ ยังวุ่นวายเรื่องอื่นเรื่องของการทำงาน ไพ่งานของเขาค่อนข้างเยอะ นั่นหมายความว่าคนคนนี้นะคะ เตัวเขาก็เป็นคนที่ชีวิตวุ่นวายเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าแบบเอ่อค้าขายปกติอยู่กับบ้านเนี่ยคือเขาค่อนข้างที่จะยุ่งนะเป็นคนที่อาจจะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆด้วยซ้ำไม่ได้ไม่ได้อยู่กับที่กับทางเท่าไหร่นะคะดังนั้นพอคนที่ยุ่งๆเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับปัญหาเรื่องงานก่อนที่จะให้ความสำคัญกับความรักมันก็เลยเหมือนกับจะค่อนข้างช้านะคะ อ่ะเรามาดูกันในเดือนธันวาคมนะคะจะเป็นอย่างไร ธันวาคมนะคะ หน้าไพ่ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่เนาะ ธันวาคมนะคะ น่าจะ พยายามประคับประคองกันพยายามจะให้รอดนะคะคุณยังไม่ไปไหนนะคะชาวราศีตุลนะหน้าไพ่มันค่อนข้างนิ่งนะรอจังหวะที่จะคุยรอจังหวะที่จะเคลียร์นะคะความเขาเรียกว่าอะไรความ <coughs> ปัญหาสิ่งที่จะคุยจะเคลียร์การแก้ไขปัญหานะคะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนคุณสองคนอาจจะมีจังหวะเวลาดีๆที่ได้คุยกันนะอาจจะมีจังหวะเวลาดีๆที่ได้คุยได้ได้มาปรึกษาหารือกันว่าเออจะเอายังไงดีแต่ถามว่าชัดเจนหรือยังแม่หมอมองว่าไม่ชัดเจนเพราะอะไรนะมันมีราชาถ้วยราชาถ้วยบ่งบอกถึงคนที่ ที่ยังไม่สามารถเลือกไม่สามารถตัดสินใจได้มีแนวโน้มว่าจะวางปัญหาไว้ตรงนั้น เพราะว่าไม่กล้าที่จะทำร้ายจิตใจใครนะคะแล้วยิ่งมีสองไม้บ่งบอกถึงระยะห่างบ่งบอกถึงการที่ใครคนใดคนหนึ่งยัง ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ใช่ยังมีความลังเลยังฟุ้งซ่านยังสองจิตสองใจไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะความวุ่นวายใจก็มีแต่ว่าแม่หมอมองไม่เห็นความเครียดในความสัมพันธ์ความ ความสัมพันธ์มันไม่ได้ตึงเครียดมากเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูความรู้สึกของชาวราศีตุลนะธันวาคมนะคุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณก็นิ่งเนาะ <coughs> มีความรู้สึกว่าชาวราศีตุลนะคะคุณออกมาจากตรงนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เตรียมพร้อมที่จะไปได้ทุกเมื่อนะคะตอนนี้พยายามไม่สนใจคุณพยายามทำงานทำหน้าที่ของคุณนะบางท่านถ้าสมมติว่าคุณแต่งงานแล้วนะคุณก็ดูแลครอบครัวทำมาหากินของคุณไปในขณะเดียวกันพยายามชีวิตพยายามทำชีวิตของตัวเองให้ปกติมากที่สุดพยายามไม่สนใจเขา พยายามจะไม่ส่องพยายามที่จะไม่แบบว่าเออเขาจะไปไหนก็ไป <coughs> จะไปคุยกับคนนู้นจะไปอะไรยังไงคุณพยายามคุณไม่สนใจพยายามจะอยู่ด้วยตัวเองให้ได้นะคะ ทีนี้มาดูแต่ถามว่าเครียดไหมมันมีแค่เป็นมันเป็นแค่ความรู้สึกไม่สบายใจนะคะแต่แต่ก็นิ่งมากขึ้นแล้วล่ะนะก็ก็รู้ว่าเราเราไปจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ด้วยตัวเองก็ต้องพยายามดูแลชีวิตตัวเองให้ดีที่สุดคุณมองไปในแง่มุมนั้นนะคะทีนี้ในส่วนของแฟนคุณล่ะ <coughs> แฟนคุณนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาน่าจะ เอ่อ เขายังรักยังรู้สึกดียังอยากที่จะพูดจะคุยกับคุณนะ เป็นไปได้สูงเหมือนกันที่แฟนคุณอาจจะมีความพยายามจะง้อนะคะ พยายามจะง้อ พยายามที่จะ เอ่อ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ แต่ว่าแม่หมอมองว่ามือที่สามยังไม่ไปไหนอะนะคะ เพียงแต่ว่าเขากลัวคุณจะ <laughs> เขาอาจจะรู้ว่า เอ๊ะ ทำไมคุณไม่ตาม คุณไม่สนใจ คุณเฉยๆนะ ในเดือนธันวาคม คุณใช้ชีวิตของคุณมั่นคงดีออกนะคะ แต่ทีเนี้ยตัวเขาเอง <coughs> มีความพยายามอยากจะคุยนะ พยายามอยากคุยอยากปรับความเข้าใจนะคะ ทีนี้ต้องมาวัดใจชาวราศีตุลล่ะ ว่าจะยังไง ว่าคุณจะยอมที่จะ เอ่อ พูดคุย ยอมที่จะปรับความเข้าใจกันดีๆได้ไหม ทำไมถึงคิดว่าจะไม่ยอมนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าปัญหามันยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ ปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไข เขาสิ่งที่เขาทำนะ อาจจะเป็นสิ่งที่เวลาเขาพยายามจะพูดจะคุย พยายามที่จะแสดงออกว่าเขายังรักเรานะ เขายังต้องการ เขาก็ต้องการคุณจริงๆ แต่ว่าเขายังตัดมือที่สามออกไปไม่ได้ ยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีประโยชน์หรือเปล่าในการพูดคุยกันนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งชาวราศีตุลคุณต้องถามใจตัวเองด้วยว่าว่าคุณจะเอายังไง เหมือนที่แม่หมอบอกว่าในความสัมพันธ์นะคะ คุณสองคนอาจมีจังหวะได้ได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจนะคะ มีโอกาสสูงมากแฟนคุณนั่นแหละนะคะ จะเป็นคนที่อาจจะใช้ความพยายามในการที่จะพูดจะคุย คุณอาจจะมีการปิดกั้นบ้าง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วแม่หมอมองว่าคุณจะได้คุยกัน เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนัก เพราะอะไร เพราะว่าปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ แฟนคุณก็ยังไม่สามารถจะตัดมือที่สามออกไปได้ ยังเลือกไม่ได้แต่สิ่งที่เขาทำทั้งหมดคือเขาไม่ได้ต้องการที่จะเสียคุณไป เขาต้องการให้คุณยังอยู่ในชีวิตเขาอยู่นะคะ คำแนะนำนะคะ คำแนะนำนะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะ แต่อยากจะให้ให้นำไปประกอบการตัดสินใจนะ คุณอาจจะมีหงุดหงิดรำคาญใจ คุณไม่พอใจแฟนคุณนะ แต่ว่าความรู้สึกดีของคนสองคนยังยังรู้สึกดีกันอยู่ ยังรักกันอยู่เนาะ ใจเย็นๆนะคะ เราดูแลตัวเรา เราดูแลครอบครัว เราทำหน้าที่ในส่วนของเรา ของเขา เขาก็มีหน้าที่ของเขานะ แต่ว่าเขาเองเขา เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเด็ดขาดนะคะ นะ อาจจะทำงานเก่งนะ อาจจะทำงานเก่งดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องงานเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ โอเคมากๆเลย แต่ว่าพอมาเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ เขาก็จะคำนึงถึงว่า เออ ถ้าทำแบบนี้คนนี้ก็จะเสียใจ จะทำแบบนั้นคนนั้นก็จะเสียใจนะ ค่อนข้างที่จะใจอ่อน แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนก็เลย พอเป็นเรื่องที่จะต้องแบบว่า เอ่อคอขาดบาดตายเนาะ <laughs> คือมันเป็นการทำร้ายจิตใจใครเขาก็จะเป็นแบบเออแบบนี้แหละนะก็พยายามเข้าใจแฟนเราแล้วก็ ลองพูดลองคุยกันดูนะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะมันมีแนวโน้มเหมือนกันว่าออพอได้พูดได้คุยกับแฟนแล้วนะโอกาสจะทะเลาะก็มีเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ให้คำตอบที่เราต้องการ มันเหมือนกับว่าการที่เขาคุยกับเรานะสิ่งเขาก็ต้องการสิ่งที่เขาต้องการแต่เขาไม่ได้ให้สิ่งที่เราต้องการ เขาทำตามที่เขาต้องการคือดึงเราไว้ยื้อเราไว้ไม่ให้เราไปไหนแต่สิ่งที่เราต้องการคือให้เขาตัด <coughs> ตัดอีกคนนึงออกไปเขายังไม่สามารถทำได้นี่คือสิ่งที่ชาวราศีตุลคุณต้องควบคุมอารมณ์คำพูดคำจาดีๆนะคะแต่หลายท่านบอกว่า ถ้าไม่อยากอยู่แล้วอ่ะจะทำยังไงไม่อยากอยู่แล้วมันง่ายจะตายไม่อยากอยู่แล้วเราก็ไปเนาะแต่มันสำคัญตรงที่ว่าบางทีคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขามันจบไปแล้วนะคะหลายๆท่านนะพอเวลาโมโหเวลาโกรธเราจะบอกว่าไปเลยไปจากชีวิตฉันฉันไม่ง้อฉันจะไม่ขออยู่แบบนี้นะแต่พอเขาจะไปจริงๆแล้วมันก็มีปัญหาเอาเป็นว่าคำแนะนำสำหรับชาวราศีตุลลองคุยดูก่อนดูเหตุผลเขาดูท่าทีเขาแล้วก็ให้โอกาสได้ให้โอกาสเขาได้หาทางที่จะจัดการปัญหาอีกหน่อยนะคะก็ก็ยังรักกันอยู่เนาะคือด้วยหน้าไพ่พอเห็นความรู้สึกเขาที่มีต่อเรามันก็เป็นความรู้สึกดีๆอะค่ะ นั้นเราก็เลยเสียดายเนาะ <coughs> ลองพิจารณาดู ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดไม่ต้องคิดว่าเป็นเรื่องราวของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนำบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงๆของเรามันจะเกิดประโยชน์มากกว่านะคะให้กำลังใจชาวราศีตุลค่ะโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ